อันนี้เคยประสานตาอาย คืนเดือนไงฟ้ากระจาง ตาของนางและอายประสานเข้าดอกใส กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปันในอุรา ถึงแม้นอนหลับตายังเที่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า คืนที่เฮา มองกันเป็นสะบันบ่หูสูง จากรักหลอกหรือลวง นำมาทวงอยู่สุมือ คือตายสองบ่ว่า นี่น้อง ตามองตาพาอุราไว้วันตามองกันทำให้ฉันละเมอจ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์ด้วยเหตุจำนงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่าทุกเวลาอยากสบตาเขาจังมองที่ไรเหมือนดังโดนจังงับ มันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักใครให้หัวใจฝันเฟือ ตามองตาพาอุราหวานชื่นไม่อาจฝืนถูกรักตามเชื่อเชือนยิ่งนับวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักลอยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สมตากันเหมือนน้ำมันมาราดไฟ มันร้อนร้อนแทบจะทนไม่ไหวสบตาทีไรหัวใจ วุ่นวายไม่มาค่ะหรือมาหากันแน่ไม่มาค่ะหรือมาหากันแน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ในเล่ห์เหลี่ยมตาเดือนแจ่มฟ้ายังมีเมฆมาบังประสายังตาคนสิบ่มีแนวเปือนเลือนลังใดเอาใจออกข้างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจอบเบิ่งแยง เห็นชัดแจ้งว่าไอ้บ่จริงใจไปถ้ามองผู้สาวใดบ่อาไลตาน้องเคยมองจ้องกันทุกเมื่อแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมินเขามองผ่านทำให้เราเก้อเขินไม่พบบัเชิญจากสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าสายตาพี่พี่ข้ามองแล้วบางอาจเป็นเพชฌฆาตรับไฟ น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหลทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมา หมอดสนิทอย่าไปคิดมุสาเอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจใต้ด้านตาพิการสองหน่วยใจใต้ด้านตาพิการสองหน่วยเลี้ยวไปใส่อีกด้วยบ่เห็นมือคำแรมเอาให้แค้นตาพิฆาตทั้งสองบ่ให้มองสาวใดจังสิสมใจน้อง
นั่น เป็นได แต่ละคน เฮ้ยวิทยานิพนธ์กันเลิกเพราะวิทยานิพนธ์สิแล้วยามใดดอก
อย่าจม อย่าจม อย่าจม
สา เป็นจังใด
ยังไงนน
เดี๋ยวนี้ คือเฮ็ดหน้าบูดแท้
เออ
เครียดหยังเกาะบอกไอ้ฟังเบิ่งกันน่ะ
สาเองน่ะคิดหลายเรื่องไอ้กะเว้าสันได้อ้าย
แม่นกล้าเว้าอีกแล้ว
อีกแล้ว กาเบาอีกแล้ว
สานี่อยากรู้ที่ไปที่มาของเรา ว่าเกิดอิหยังขึ้นอ้ายกะเว้าเราเป็นหยังคือตาย
สู้เอาปืนมานำบอ
เอา ไปหยัง
กูสิยิงกาตัวห้านี่ล่ะ
เอา
เขาเป็นผี
สาฟังไอ้เด้อ
เจ้าว่ามันเป็นบ้าอีหยัง
สาเลิกเพ้อเจ้อเรื่องอันกาเว้ากาหยังของสานี่ก่อนได้บ่
จังหวะ
เอาวิทยานิพนธ์เฮาเนี่ยมันแล้วก่อนได้บ่มันสิบ่มี
แมน
เออ
ส่งอาจารย์ได้สา
วิทยานิพนธ์ก็รู้อยู่แต่ว่าตอนเนี้ยสาอยากรู้เรื่องไอ้กะเว้าหลายกว่าแหม
นั่น
มันหยังอีกมือว่านกับผ้ากูไปหายุบในผีปราสาทพุ่นนะมื้อนี้ก็ยังสิมาอยากหูอีกว่าเล่าแม่นไผ ผีตัวนี้ เอามาเป็นภาระอีหลีวะ
เอา
นี่สา พาไปหาแล้วก็แล้ว บ่เห็นวิทยานิพนธ์เฮาสิได้มีหยังดีขึ้นเลยสายังสิไปคิดต่อยังสิไปคิดนำผีอีกติเดี๋ยวนี้แหม
เออ
โอ้
แต่ว่าพูดถึงว่า
อะไรป่ะ
จ้า
ขั้นหูต้นสายปลายเหตุนี่ก็ดีคือกันได้ไหมป้าว่า
นั่นเห็นบ่
แม่ป่าก็เป็นแม่พ่อแม่ป่ามันสิดีจังไหนแม่ป่า
ฟังเหตุผลซะก่อน ในฐานะที่เรียนมานี่ก่อนเฮาที่สิไปเฮ็ดรายงานใดก่อนสิไปเขียนเป็นตัวหนังสือใดเราจะต้องสืบวิจัยค้นคว้าหาข้อมูล
วิจัยคน
มาแต่ต้นสายปลายเหตุอาทิเช่นคือปลาแดกเหนียวเกิดมาจากไหน
เอา
สืบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วเอามาเขียนเป็นข้อมูลแล้วจะค่อยเอาทฤษฎีเนี่ยมาแปะมาจับใจ
โอ
มัน้จะค่อยสิเป็นวิจัยเป็นวิทยานิพนธ์ขึ้นเล่มหนึ่งเด้
แม่ป้าแม่ป้า
เรา
ปลาแดกกับผีนี่มันบอกคือกันเด้แม่ป้ามันสิไปสืบจังไดเดี๋ยวนี้
เอากูเปรียบเทียบ สืบจังใดก็ให้มันแหมมันเป็นผู้ซื้อวิญญาณใดเป็นบ่ให้มันซื้อกับบักอันบักหยังว่าบักหยังก็
กาเว้ากาเว้า
บักกาเว้าน่ะนะ แล้วก็มาบอกเฮา
นั่น
ก็มาแปลความหมายอีกเทื่อหนึ่งถอดรหัสมึงเข้าใจบ่ มึงเคยเบิ่งบ่หนังถอดรหัส
ถอดรหัส
โอ้ย
เดี๋ยวเอี้ย เรา
เย่พอมึงตีกูป้ามึง
เอามาว่านี่หนูเอิ้นเจ้าว่าเอี้ยแหม
<laughs> มื้อนี้กูเท่าเลยไหมมึงเบิ่งผมกูดู
โอ้จ้าแม่ป้า ทฤษฎีนี่มันคืออิหยัง
เอาทฤษฎีก็คือแนวคิด
โอ้
แนวคิดฝรั่งเขาพาคิดคนขึ้นมาพุ่นทางตะวันตกพุ่นต้องมีทฤษฎีคันว่ามีทฤษฎีสิมโนมาได้ไม่ขึ้นบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วทฤษฎีคือแนวคิดที่สามารถอธิบายสิ่งเหล่านั้นและนั้นๆได้
จ้า จ้า อืม
เอา
โอ้
คันสมมุติเฮาสิเฮ็ดเรื่องบักกาเว้าอีหยังนี่เฮาก็สิบ่ต้องไปขุดศพมันผู้ติขึ้นมาเฮ็ดแหม
จังหวะ
แล้วก็เว้าไปทั่วให้เว้ย
พระท่านหอดพุ่นดอกสื่อสารวิญญาณพ่อเคยเห็นไหมริวเจน
เออ เอาแท้ติเดี๋ยวนี้
แต่อนิสายานทิพย์
เฮ้ย
สาต้องรู้เรื่องไอ้กะเว้าให้ได้
นั่น
ถึงทุกคนสิบ่เห็นด้วยกับสาก็ตาม
เอาขัดจังสันไอ้ก็สาว่าจังใดก็ต้องวางซั่นล่ะเนาะเฮา
ว่าจังสั้นล่ะ
นี่
ยอม
อิหยัง
ว่าเข้าใจอีหลีว่ามู่เจ้าน้ำข่อยมาหยังสนี่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดก็ได้
อีหยัง
แหม่ เจ้าน้ำข่อยมาหยัง
นั่นกินมาแล้ว
กูเป็นห่วงมึง
แม่นเหรอแม่
เป็นห่วงอีหยังเราผู้ใดที่ดูแลศาล
ก็อีจำเนี่ย
เอออีจำอยู่
บอมาตาเจ้าผู้เดียวข่อยบ่ว่าดอกนี่แหม่เจ้าแม่รวยคุยกับมาน้ำนี่แหม่
เออมาตัว
เอา
เย่กับห่วงตัวนั่นล่ะผีมันต้องย่อมห่วงผีน้ำกันแมันบ่เฮ้ยหมอ
เออ แมน ผีน้ำกันย่อมห่วงกัน
เออ
สิบ่มาจากไหนห้ามมึงกลับขึ้นมาได้มุกกูสิอยู่จากไหน
เนี่ย จะออกนอกบ้าน
เออ
อย่างหน่อยเจ้ายังหูจักเปลี่ยนสุด
เออ
นี่แหม่
ไปหยัง
คือบ่เปลี่ยนสุด
คือมาเปลี่ยนสุด
สิเปลี่ยนสูตรจังไหนคนบ่มาถวายกูแหม คนบ่มาเซ็นกูจักเทียแหม
โอ้ย
โอ้เนาะ
หน่าเบื่อหน่ายอีหลีดิ
เออ ก็เป็นห่วงเนาะ
สา
เป็นห่วงกันกับ
สาหวัดดี
เอา ไอ้กะเว้า
เอาสา
เอาเว้ย
มันยังละบัดนี้
เอาสาลุกขึ้นเฮ็ดหยัง
อย่าว่าเด้อ
ไปใส่สา
เอา
คือยิ้ม
อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องสาว
เอา
ผู้ใด
ทักทายไผ
สา
เอา
ตั้งแต่ไอได้ออกมาจากศาลน่ะ
โอ้ยกูเงือดแท้เนาะ
รู้สึกว่า มีความสุขมีความสุขบ่
หมาเฮาไผแพ้
แม่นบ่
เหงาคือจังอยู่หันแต่ว่าตอนนี้ศาลรู้บ่ว่ามีใครตามมา
จ้า
หมาคือเฮาบัดนี้
ผู้ใดอ้าย
นี่เด้
เอา
เอา ออกมาได้จังไหนจ้า
บอกเขาไปดูเขาออกมาได้จังไหน
เอาบอกมั่งเดถูกมันดับ
เอาสาวเว้ากับไผสู่
อืม
เขาจุดธูปสามดอกแม่
จะบอกอีหยังบอกผู้เดียว
เออ
สาจุดธูปสามดอกดอกห
เออ
เอา
นึงก็ให้มันดอกหนึงก็ให้เขาอีกดอกหนึงก็เขาออกมาได้ตัวเมื่อวานนี่สาจุดธูปสามดอก
เออ ใช่ ก็มาอะไรตัว สามดอกเรียบร้อยแล้ว
มันบอกกับไผวะ
แมน
ก็เจ้าต้องเป็นคนบอกให้หนูจุดสามดอก
ก็สามดอกเพื่อเฮาน้ำเด้
โอ้
เออก็เพื่อไว้ตัวเนาะ
ย
เขาก็อยากมาน้ำ
สา
<laughs>
เว้ากับไผ
สาวอน้ำอายกาเวานี่ยืนอยู่นี่มาแล้ว
เว้าไหนเดี๋ยวนี้
ยืนอยู่ใส
เฮาว่าโตเป็นนักแล้วเด้นี่
ยืนอยู่นี่จ้า
มีแต่บักเตีย
โอ้
มีแต่ไอ้ชานนท์นี่เดี๋ยวนี้ สาวบอกก็ไปอย่ามาตัวได้แม่ป้าก็เป็นผู้ใหญ่ได้นี่แม่
เออ เบิงเบิงเบิง
แม่ป้าหาเดี๋ยวบอกเขาผู้ใดเดี๋ยวนี้
จังหวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อีจงอางมึงอย่าเล่นมุกเก่าดูไรอีปอบ
เอาอีกแล้ว
ผีตุกะหวงกันอยู่นี่ผีตุกะได
นิดๆหน่อยๆเว้ยทำบุญทำทานสร้างโบสถ์สร้างศาลา
บ่เห็นบ่เห็นบ่ได้ยินเขาเจ้า
สาระ
ม่มีแหม่นี่แหม่มีแต่บักเตี้ยนี่แหม่นี่เอายืนหน้าหม้อต่ออยู่นี่แหม่
เออ แม่ป้าเบื้องหลังแม่ป้าดูนั่นน่ะ
มึงเป็นบ้าแล้วเพ้อเจ้อ
บอบาแม่ป้านี่เรายืนอยู่นี่นั่น
มึงซุกกู
บอหนูบ่ได้เฮ็ด
แหม่ใส่เสื้อสีชมพูได้กันซุกกันได้ลงคอ
เอา กะเว้า
โอ้ก็ไผวะ
จ้า
กาเว้าพะนะ
อ้วนสา
สา
ลงซื้อแล้วบัดนี้
ผีกับพ่อผี
ผีกับปึก
<laughs>
สงสัยกุศลอ่อนมั้ง
สา แล้ว วิทยานิพนธ์ของสาน่ะถึงไหนแล้วฮะ
ยังบ่ฮอดไสเลยอ้ายกะท่าอ้ายนี่ล่ะ
เว้าก็ไผวะ
ท้าอ้าย
บอกกับไผท่าไผวะ
สานี่ ยังคาใจเรื่องหนึ่งอยู่เด้อ้าย
ข้าใจเรื่องหยังก็บอกไอ้มาโลด
สาอยากรู้ว่าอ้ายเป็นอิหยังคือตาย
นั่นแม่งอยากรู้เรื่องคนตาย
แล้ว
มันบ่
เลย
อ้ายเป็น
เอาแล้วบัดนี้
หายใจ
ผู้ใดมาแต่ไส
กูสิได้ล่าท่าผีแล้วบัดนี้
ยืนเว้าผู้เดียวก็อยากรู้เรื่องคนตายบัดนี้เอา
อ้ายจำได้บ่
เนี่ย
อ้ายจำได้ว่า
เสียงดนตรีมาเป็นตาย่านเลย
อยู่สถานที่แห่งนั้น
แห่งใด
มันเป็นคือโรงเรียนสา
โรงเรียน
เป็นตึกเจ็ดชั้น
ตึกเจ็ดชั้น
เกตสั้น
มันอยู่เสมอกันกับหอพักอะและที่อ้าย
เสมอกันก็หอพัก
มันหยัง
อ้ายจำได้ว่า อ้าย เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจไหมสา
โรคเกี่ยวกับหัวใจ
และมือสุดท้าย ที่ไอ้ตรงมาอยู่แบบนี้นะ ไอ้รู้สึกว่าไอ้เจ็บ แน่นหน้าเอิก แต่ว่าหายามากินบ่ทัน แต่ก็สับสน มีความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นความฝันซื่อๆคือจังไอ้บ่ได้ตายเพราะว่าถ้าไอ้ตายไอ้สภาพไอ้ตัวเป็นผีคือจังสองตัวนี่
อืม
อ้าว
เอา
อ้าว
เนี่ย
เตะเขาโกเจ้าของและบาดนี้เอา
คือจัง เจ้าแม่รวยคุยเนี่ย
เออ
สภาพก็คือผีดีๆนี่เอง
เออ
อ๋อ
แล้วก็ ไอ้แพ้
เอ้ย
เออ
ก็ยังเบิ่งออกว่าหากแม่นยืนอยู่ข้างถนนนี่ก็ยังเบิ่งออกว่าอาจจะเป็นผี
มึงตายเลยไหมคันมึง
เนาะ
บ่ตายมึงสิมาอยู่น้ำมึงกูได้
แต่ว่าไอ้น่ะมันยังมีความแบวความน่ารักมันบ่
แม่นอยู่
โอ้ย
น่าจะเป็นผีได้แม่สา
กูสั่งหมองนี่แหละ
คุณนายบอกกันนี่ได้บาดนี้
เสียอยู่อ้าย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้จำได้ว่าสถานที่ที่ไอ้เคยอยู่น่ะ มันเป็นโรงเรียนเป็นตึกเจ็ดชั้นแล้วก็มีหอพักอยู่ข้างๆแม่สา
โอ้
อ๋อ
เฮ้ยสา
คิดออกแล้ว
เออ
มันมีหมองเดียว
ห้องใดอะ
คิดออกแล้วสาคิดออกแล้ว
คิดออก
อีหยังสา
ยืนเว้าอยู่ผู้เดียวก็ออกขึ้นมาแหม่
คิดออกอีหยัง
นี่นี่แม่เนาะ
เออ
คิดออกแล้วว่ามันอยู่หมองใด
อยู่ใส
มองใดอีหยัง
เออเราหมองใดปะ
เอา
โอ้ย
อืม
มองนี่คักคักแม่ป้าเคยไปนัดผู้ชายสีกัน
แน่
หมองใดแม่ป้า
ตึกอธิการบดีนกแก้ว
เออ
ตึกอธิการบดีนกแก้ว
นกแก้ว นกแก้ว
เออ
ถ้ามนกแก้วกับนกฮูกนี่แหละมันมีสองอย่าง
โอ้มีสองนก
นึกออกอยู่
มันอาจจะเป็นนกกระปูดตาแดงก็ได้ดิ
นกแก้วสา
ขนกแก้วก้อนละ
จ้า
นกแก้ว
12 บาท
อืม
แมนคือจังเอื่อยแล้ววา
เอา
แม่นโรงเรียน ที่มีตึกเจ็ดชั้น
แมนเจสันอยู่ข้างๆกับหอพัก
อืม
แม่นเลย
ถ้าจังสัน
แมน
มีหมองเดียว
เฮาสิไปจังไหนสา
อ้าว
อืม
ขึ้นรถสองแถวด้วย
เดี๋ยวสาสิพาอายไป
เอามึงสิพากูไปใส่
ไปจังใด
สาที่พาไอหายตัวไปแม่นบ่
สาหายตัวบ่ได้
เฮ้ย
เออ
สิหายโตแล้วบัดนี้
เอาสาเสียหายตัวไปใส่
สิพาเฮาหายตัวบัดนี้
เอา
ไอ้
ไปจัง
ยืนเว้า
ไม่เอา
ใดล่ะสิ
ผู้เดียวก็
ไว้บ่สา
ไปได้
เป็นมานี่
คอยคือจับแขนสาได้วะ
ไปแล้วสมอง
เอา
เอ้า
เออแปลกคือกันเนาะ
สายกแขนขึ้นเฮ็ดหยัง
เออ
มึงยกมือให้หยัง
นี่
สา
เออ
ฮะ
ทักทายผู้ใด
ร้องผัวสิ
เออ
สาทักทายผู้ใด
เอ๊ะ คือจับได้วะ
เออ
เอาแน่ เฮ้ยกูจับบ่
โอ้ย
นะแสดงว่ามุดเจ้าเป็นผี
ได้
กูยังจับได้เลย
เอาตีแน่
มึงกระจับบ่ได้บักหามึง
มึงก็จับบ่ได้คือกู
จับได้ดิ
เออ
โอ้ยห่วงหัดที่แตกอย่างน้อย
เศร้าไหม เศร้าบับบับไหม
เศร้าดีๆ อืมนั่น เขาคือจับบ่ได้แปลก
แปลกแปลก
อัศจรล้อหันกะลั่นย่อ
มันแปลกมันจับได้เขาจับอะไร
มึงหันมาอย่าบักหามึงบ่เห็นประตู
บ่เห็นผีบ่เห็นผี
บ่ <laughs> เศร้าเศร้าหำบักเก่งคือเห็นอยู่เมื่อวาน
อืม
สา
เขาจับบ่ถือ
จ้า
ถ้าจังสันนะเฮาต้องเฝ้าเดินทางไปเนาะสาเนาะ
หาเดี๋ยว35ไอไปเอง
โอ้ลมแถวนี้คือเย็นวีวีดีเถอะวะเฮ้ย
เย็นงาบเลย
สา
จ้า
ไม่นั่งมานี่
สรุปสายืนบอกก็ไปเกาะบางอันนี่
สาวเว้าน้ำไอกาเว้านั่นเรายืนอยู่ทางหลังไอแล้วนั่น
ใส่เดี๋ยวนี้บักกาเมาใส่เดี๋ยวนี้แม่ บ่มี
เออมันบ่เห็นเฮา
มี เสือขาวๆนี่
มันบ่เห็นเฮา
โอ้ยมีแต่บักหัวโลกหนาเงาๆยืนอยู่เนี่ยมันสิมีผู้ใดเดี๋ยวนี้แม่ ฮะ สีอื่นก็มีมาใส่
พัดลมคือพัดแห้งเนี่ย
เออลมแถวนี้คือพัดแห้งแถวว่าเพี้ยน อ้าวเอ้ย โอ้คือแกคือแดงแต่บักกาเวานี่
เอ้ย
เอ้ยมึงเอ้ยเอ้า เอ้ยมึงเป็นหยัง กูบ่ได้สุกมึงกูอยู่พี่
เอาสู้กันละบาดนี้
โอ้บักนี่แม่บอกไปโทษอ๋อนั่น มึงสุกกูเห็นหยังบัดทีนี่
อย่าตีกันนะ
โอ้ย
สู้กันละบาดนี้
มึงสุกกูเห็นหยัง ปาดโท
สู้กันละบาดนี้
มาหอดท่าเราแว่งว่ากัน
โอ้
เฮ้ยสัว กูเริ่มกูอยากเริ่มเป็นผีแล้วล่ะ
กูก็อยากเห็นแล้วล่ะ
ฉากหน้าเปลี่ยนกันสักเปียง
สลับกันซะ
เออ
กะเบา
แม่นหยัง
หนู
สาเขา
สา
โอ้สา
ทั้งผีทั้งคนเด้อบัดนี้
เดินทางกันเนาะสาเนาะ
ผีบ่ได้เรียนหนังสือบ่เหรอ
จ้า
เฮ้ย แล้วมุจอสองคนที่ไปน้ำมุข่อยบ่นี่
บ่เหลว
บ่ไปจังไหน
จะให้ไปหยัง
ไปน้ำกัน
ให้ไปเฮ็ดหยังถามด้วยให้ไปเฮ็ดหยัง
เออ จังวะ
ไปเฮ็ดหน้าที่เป็นอ้ายแล้วก็เป็นผู้ปกครองที่ดีของผม
เป็นอารักขา
แม่นไปเขาก็บ่เห็นมุกูได้ล่ะให้มุกูไปนอนห่มผ้าอยู่บนเปียงมันหนาวปานนี้
เออ
สาก็เห็นเอาสามคนหนึ่งเอา
เออสาก็
แมน
เหรอ
เห็นอยู่
เออ
ไปโลดเฮ้ย
สรุปให้ไปเหรอ
สูบไป
จะไปตอนเช้าเด้อตุสิละลาย
ผู้เบาสาบ่นี่
แมนจ้า
โอ้ลมมันแห้ง
บุรีพ้นออกแล้ว
โอ้ ย
เอาเลยล่ะลาละ
ลำเล่าซะ
ลำไทยลำไทยมันจบเลยอีหลีไอจะฟังให้มันรู้
ล่ำแบบคนล่ำซะ
บุรีพ้นออกแล้ว ลมกระโชกเลยไม่เห็น
ไม่ใช่ ใหญ่อย่าว่าลมดิ
ฮะ
ว่าบ่ถึก
วางเลย
บุหรี่พ่นออกแล้ว
ล่มทางแม่บักฮามึง
ควรหอยสิ
บุรีพ้นออกแล้วควันหอย
แน่
ก็หายไป
เลยไม่เห็น
นั่นละ
ว่าบักหาเอ้ยบุรีพ้นออกแล้วล้มทั้งก็เลยหาย
แต่ว่าลำไทยเป็นแต่ฟังกว่า
เสียดายในความรักอยากสู่เบาขึ้นใด ให้ไปเดินไปจอยไปวอยวอยบ่ได้กินเปรียบคือความรักสิ้น บ่ขึ้นคงดอกไว้หลัง นางสูบแล้วสูบเหล้านั่งสูบแล้วสูบเหล้า
เอาแล้ว
อย่าม้วนเก่า จะจำมือ สัมมาคือความรัก เปรียบสยานนมวน นั้น ผู้เบาสาบ่
จ้า
นี่เขาต้องมาเต้นใส่ผีตินี่ เขาต้องมาฟ้อนเพลงผีติ
กูต้องได้ยินผีร้องเพลงกันวะเนี่ย
เมื่อเจอปัญหาหมดปัญญานั่งอุราวันไหว พยุงหัวใจอันที่โสมเหลือที่ หมดหวังมานั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ
สุกูเห็นหยัง
แทบลืมหายใจ น้องคนยากคนตีจากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหนสิ่งผมรักแกงของผมไปทำไม สงสารใจเถิดนอทรมาน ควันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรักคิดไว้นั้นเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญควันไฟรักร้อนอยู่ก็ไม่นานรักหวานหวานก็มาคมพอล้มลวง มาถึงช่วงถึงความประชัยคิดปอกความเก่ามาถึงช่วงถึงความประชัยคิดปอกความเก่ากิเลสเจือเบาๆยังจำมันใส่ใจความคิดไปสุบุรีเป็นนินกิเลสใส่มานานคิดอยากเศร้าหลายครั้งความผิดหวังจากผู้หญิงคนนี้เคยสุบยาดีๆคือสิเปิดสีนายความบังหายไปแล้วยากระบอกปล่อยลาย ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่สางยังมาแยกทางนับภาษาอะไร ควานบุรีเป็นพิษยาเสพติดร้ายเพียงไหน อย่าเป็นมารหานหัวใจ เจ้าจงไปพร้อมรักลา คนบุรีมวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหาแฟนเลิกเรา เราเลิกยาเมื่อแฟนลาเหมือนควัน จาก คือคนละมันเหลือเพียงละ คือคนละมันเหลือเพียงล้างใจเรื่องล้างคิดพ่อก็หมดบุรีหมดพ้นเหลือแต่คนเล็กน้อยใจคอยแห่งพะวงนั่งทรงลงนอความผิดหวังเหลือความหลังที่เตือนใจเอาไว้ อย่าคือแล้วก็ไม่ ดีที่จาก แล้ว